ดุดันไม่เกรงใจใคร ยักษ์กล้ามยักษ์ <laughs> ยักษ์กล้ามยักษ์ สวัสดีครับผมท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Clash of Clans กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในครั้งนี้แต่คลิปนี้จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นนะครับผมมันไม่ใช่คลิปวิดีโอยาวแบบทุกแบบไหนๆนะ ผมแค่จะมา สอนวิธี การทำอีเวนต์นะครับผมอีเวนต์อันนี้เป็นอีเวนต์ของ ความท้าทายช่างเหล็กแดนเหนือนะครับผมไม่ได้เป็นช่างเหล็กแดนเหนือนะแล้วก็มาเรามาอ่านนี้ก่อนนะครับ ท่านมีลักษณะเจ๋งๆที่จะ ล่อล้อมละลายความท้าทาย ช่างก่อสร้างที่หนาวเหน็บ ซึ่งออกแบบโดย คนนี้นะครับนี้ได้ท่านเป็นเจ้าของแน่นอนนี้ได้หรือไม่ เรารู้ว่าท่าน คูณพอได้กว่าชัยชนะอ่ะงั้นเรามาเริ่มเลยดีกว่านะครับ ผมจะมาสอนนะครับผมมา ว่าวิธีเอาการเอาชนะยังไง นี่ครับนี่เรามาด่านแรกเลยทำการปล่อยพ่อมดเลย ปล่อยพ่อมดเปลี่ยนเป็นกระแสไฟฟ้า แล้วก็ปล่อยช่างครับผมช่างแดนเหนือนี่ skin อย่างเท่เลย แล้วก็จุดตรงนี้ทำการปล่อยเจ้ามังกรตัวน้อยของเรา นี่ทำลายเครื่องจรวดให้หมดเลย แล้วก็เรารอให้ช่างก่อสร้างเรานั้นตีจบก่อน ตีจบปั๊บก็ทำการปล่อยแม่มดลาตีเลย แล้วก็มังกรตัวจิ๋วแล้วก็ทำการเคลียร์ให้หมดก่อน รอให้ช่างก่อสร้างเราเคลียร์ให้หมดก่อนนะครับ จากนั้นก็ทำการปล่อยข้าไม้ตายของแม่มดลาตีเลย จะได้ฝูงค้างคาวเยอะเลยครับ แล้วก็โจมตีต่อไปเรื่อยๆครับผม นี่ทำลายระเบิดทิ้งเลย ซึ่งเราปล่อยให้โครงกระดูกโจมตีไปก่อนนะครับโอ้คืองี้โอเคโจมตีไปแล้ว เรียบร้อยครับตอนนี้ใกล้แล้วใกล้แล้ว ซึ่งเจ้าเครื่องอันฟอร์เน็กอันนี้มันไว้สำหรับโจมตีพวกตัวบินเท่านั้นนะครับ โอเคไหมชนะแบบแจ๋วๆเลย เราชนะแล้วนะครับผมซึ่งสิ่งที่เราได้คือจะได้รับ เลเวลอีก400แล้วก็มรกตแล้วก็เพชรอีก25แล้วก็มี โหโหลดดาวช่างก่อสร้างอันนี้แหละโอเคนะผมก็จบไปคนนี้ก่อนนะครับเพิ่งเป็นคลิปวิดีโอสั้นนะครับไม่ใช่คลิปวิดีโอยาวอะไรมากนะครับผมโอเคนะผมก็จบก่อนนะครับสวัสดีครับ